ตาขาดไม่ได้ได้ผิวได้ผมได้เล็บทำไมผมขึ้นเยอะนอกจากเราสระแชมพูผมหอมแล้วเรายังมีฮานิตี้กินเพื่อบำรุงกระดูกของดิฉัน เอาเอาประสบการณ์ของครูตาก่อนที่กินฮานิตี้ไปที่รู้เลยคืออาการปวดกระดูกลดลงนะคะหนึ่งเดือนแรกคือรู้แต่เจ็ดวันแรกกินแล้วผิวใสผิวนุ่ม เด้งเด้งดึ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 งผิวนุ่มดูเป็นฟองน้ำขึ้นปกตินะคะดิฉันจะชอบขมวดคิ้วแล้วมันจะอยู่อย่างนั้นกับดิฉันตั้งแต่เช้ายันมืดยันยามทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันนะมันจะย่นอยู่ตลอดเวลามันเหมือนหน้าที่ ไม่มีฟองน้ำอ่ะมันเหมือนหน้าที่แบบพอชกแล้วแบบยุบบุบเข้าไปเลยนะคะนั่นคือหน้าของดิฉันเมื่อก่อนนะคะอันนี้ทำมาชาติหนึ่งแต่ผิวหน้าของเราเราจะทำศัลยกรรมให้หน้าดีแบบไหนก็ได้แต่ผิวหน้าของเราหรือผิวตัวของเราอ่ะมันศัลยกรรมกันยังไงอ่ะอันนี้มันเกิดจากการกินไม่มีความเหี่ยวเลยนะคะนี่คือผลพลอยที่ได้เจ็ดวันแรกรู้เลยว่าผิวนะคะนุ่มเนียนลื่นอันนี้รู้เรื่องกระจ่างใสขึ้นระดับหนึ่งเราไม่เน้นคอลลาเจนที่กินแล้วขาวแบบนั้นเพราะการขาวขนาดนั้นเกินไปมันไม่ดีต่อสุขภาพเพราะคุณจะผลิตมาเพื่อดูแลตัวเองอันนั้นคือเจ็ดวันที่รู้แต่หนึ่งเดือนจะรู้เรื่องของกระดูกผมที่ขึ้นอันนี้รู้ตั้งแต่หนึ่งเดือนค่ะพี่เพร์ลอ่านสรรพคุณเสริมได้
อ่ะโอเคก็คือหลายๆคนจะคิดว่าเอ้ยฮานิตี้เนี่ยคือคอลลาเจนคอลลาเจนอย่างเดียวเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวฮานิตี้เนี่ยเขาคือเขาไม่ได้ไม่ใช่แค่คอลลาเจนอย่างเดียวแต่เขาคือ เขาเรียกว่าเป็นอาหารเสริมเพื่อบำรุงผิวพรรณของคุณโดยเฉพาะเนาะเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากคอลลาเจนนะจ๊ะจากปลาที่ครูสิตาเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่นะเขามีตัวนี้ด้วยที่มันสำคัญมากๆนะที่มันเป็นส่วนเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นสารสกัดสำคัญที่อยู่ในนี้เนาะซึ่งจะมีตัว L-กลูตามีนและ L-อาร์จินีนที่อยู่ในนี้ด้วยซึ่ง สองตัวนี้นะเขาจะทำงานร่วมกันนะซึ่งหน้าที่หลักๆของเขาเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะกระตุ้นการหลั่งของ growth hormone เพิ่มขึ้นถึง
ฮอร์โมนหนุ่มฮอร์โมนสาว
ใช่เพิ่มขึ้นถึงสี่เท่านะ
เพิ่มขึ้นสี่เท่านะจ๊ะแม่จ๋ากระตุ้นทำให้ถึงว่าทำไมกูเด็กลงนะคะเป็นตัว growth hormone สำคัญมาก growth hormone เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงที่แบบเรานอนพักผ่อนเพียงพอช่วงสี่ทุ่มไม่เกินตีสองมันจะผลิตสารที่เขาเรียกว่าสารคืนหนุ่มคืนสาวให้กับเรานะคะอ่ะต่อค่ะ
อืมใช่เพราะว่า
เพิ่มขึ้นถึงสี่เท่าเลยเหรอคะคุณ
ใช่นอกจากคอลลาเจนที่มีในนี้แล้วนะก็คือสองตัวนี้สำคัญมากนะคะมันจะทำให้วันนี้เนี่ยเวลาที่แน่นอนว่าหลังจากวัยอายุสามสิบเป็นต้นไปแล้วเนี่ยทำไมริ้วรอยถึงเริ่มมาทำไมความ